สาธุชนทั้งหลาย ภาพที่ท่านได้เห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นสถานที่ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นหน้าห้องของผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการสังคม ซึ่งในวันนี้ทาง YouTube ก็ได้อนุมัติให้เปิดทำการถ่ายทอดสดเป็นวันแรก ก็ใช้เวลาหลายเดือน ท่านว่าที่ดร.สมหมายสุภาษิตช่วยเปิดหลายเดือนจนมาถึงวันนี้ก็ได้รับการอนุมัติ ในวันนี้ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีการเลี้ยงภัตตาหารแก่พระภิกษุสงฆ์ พระนิสิต ทั้งพระนิสิตไทยและก็พระนิสิตนานาชาติ แล้วก็จุดสำคัญก็คือพระผู้บริหารพระคณาจารย์พระเจ้าหน้าที่ของเราก็มามีส่วนร่วมฉันภัตตาหารกับพระนิสิตไปในตัวด้วย วันนี้ศิลปินแห่งชาติคุณพ่อเพลินพรหมแดง นักร้องที่ค้างอยู่ในหูของท่านผู้ฟังมาโดยตลอด พร้อมกับคณะเจ้าภาพท่านอื่นๆ คุณพ่อเพลินพรหมแดงนี่ก็ได้มาบริจาคปัจจัย 15,000 บาท คุณหญิงสมปองวรรณิสร บริจาคปัจจัยวันละ 20,000 บาท จนถึงวันที่ 9 สิงหาคม รวมแล้วก็อยู่ประมาณ 460,000 บาท และคณะท่านเจ้าภาพอื่นๆวันนี้เรามาเสริมเพิ่มเติมบารมี เรามาฝากธนาคารบุญเอาไว้ทำเสบียงบุญเอาไว้ในทางพระพุทธศาสนา แปรสภาพจากโลกิยทรัพย์เป็นอริยทรัพย์คือทรัพย์อันประเสริฐ ปัจจัยที่เรามีอยู่เรามาร่วมบุญร่วมกุศล มาถวายกำลัง มาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยาวแสนยาวนานแสนนาน ไปจนถึงรุ่นต่อๆไปในอนาคต รุ่นลูกรุ่นหลานและรุ่นต่อๆไป พระพุทธศาสนาไม่ได้อยู่เฉพาะในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เท่านั้น มหาวิทยาลัยได้สร้างบุคลากรทั้งในประเทศและต่างประเทศ ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยนานาชาติ ผลิตบุคลากรทางด้านพระพุทธศาสนา เพื่อส่งไม้ต่อหลักคำสอนของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านประสงค์ต้องการที่จะมามีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพลวันละประมาณ 400 รูป ก็มาร่วมบุญร่วมกุศลได้ที่ธรรมวิจัย วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์กรุงเทพมหานคร ธรรมวิจัยที่วังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือผ่านธนาคาร ผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิส ผ่านแอปธนาคาร หรือจะมีตู้รับบริจาคของทางมหาวิทยาลัย ได้ไปประจำจุดต่างๆ รวมทั้งเซเว่นอีเลฟเว่น ทำบุญทำกุศลจะรับใบอนุโมทนาก็ติดต่อที่ทางมหาวิทยาลัยได้ วันนี้เป็นวันเริ่มของการเปิด YouTube วันใหม่ ก็ต้องขออนุโมทนาท่านอาจารย์ดร.สมหมายสุภาษิต และคณะท่านเจ้าภาพ และท่านสาธุชนทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ พ้นทุกข์โศกโรคภัย พ้นจากสัพพะเคราะห์เสนียดจัญไรทั้งหลายสิ้น ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่น ปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขออำนวยพร